สวัสดีครับพบกับช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้ก็แบบไกด์ อี พี ที่สาม สามหรือสี่นะ อี พี ที่สามแล้วกันนะครับ เอ่อ อี พี ที่สี่หรือสามนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ วันนี้ก็จะเป็น ผมจะมาสอนระบบอารีนาก่อนที่จะไประบบ ระบบการคราฟของนะครับ ระบบอารีนานะครับ ก็หลักๆนะครับอารีนาคืออะไร อารีนาคือการเล่น เพื่อ rank ขึ้น rank ไปเรื่อยๆเพื่อรับรางวัล ที่ มีรางวัลใหญ่นะครับ เช่น ถ้าเรา rank นี่ครับรางวัล rank นะครับ ถ้าเรา rank แพลตินัม หรือ rank ลุงนะครับ ก็ rank นี้ rank ล่าสุด rank สูงสุดก็จะได้ เหรียญอารีนามาทั้งหมดพันเหรียญนะครับ ก็ไล่มาเรื่อย โกทองก็ได้เหรียญอารีนามาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแพลตินัมเลยนะครับแพลตินัมไดมอนด์นะครับ ก็ หลักๆนะครับอารีนาจะรี รีทุกครั้งคือรีประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ อารีนาลงได้สามครั้งต่อต่อครั้งนะครับ อ่าหลักๆนะครับ แต่ อารีนาจะแบ่งแยกออกมาคืออารีนาธรรมดาอารีนา EX EX นี่คืออะไร EX คืออารีนาที่ เป็นระดับยากที่สุดของเกมนี้ คือคุณต้องดับพลังว่า สองหมื่นเจ็ดพัน ถึงจะลงได้นะครับ อารีนารางวัลอารีนาอันนี้ ก็จะมีแบ่งแยกออกมาคือ มีของอัปเกรดเยอะให้เรานะครับ เป็นเหรียญเป็นของเยอะ อันนี้ไม่ต้องจัดอันดับนะครับ ไม่ต้องไต่อันดับเป็นอารีนา EX คือลงไปเถอะนะครับ ลงไปเลย เพื่อรับรางวัล รางวัลเยอะแยะนะครับอารีนานี้ ก็อ่ะ ส่วนทีมอารีนาก็จัดตามธาตุเลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยน บอสประมาณหนึ่งอาทิตย์ คือเปลี่ยนวันจันทร์ประมาณ เที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงนะครับ ของไทย ก็บอสอารีนาผมจะอธิบายให้ฟังคือ ไม่ค่อยยาก แต่ถ้าลงระดับ EX นี่ยากอยู่นะ บอสจะตีแรงนะครับ อ่ะสมมติฐาน ผมลงระดับ E ให้ดูนะครับ คือบอสตัวนี้จะเป็นบอสตัวเขียว สีเขียวธาตุลม นะครับ ผมจะจัดทีมกายภาพไปลงนะครับ คือทีมนี้เป็นทีมที่ทาง ทางเว็บหนึ่ง tier list เว็บหนึ่งขอว่าทีมกายภาพต้องมีประมาณนี้ แต่มันไม่ครบถ้วน เพราะ เพราะอะไร เพราะทีมนี้ยังขาดตัว หลักเยอะอยู่ อ่ะ อารีนา ลงไม่ยากแค่คุณมีตัวละครที่ลงได้นะครับ
一匹も逃がさない。
อ่าบอสก็จะก็คือจะมีสามเฟสเหมือนเดิมเหมือนที่เราลงในเรื่องนะครับ ก็จะบอสมาอยู่บอสอยู่ช่วงท้ายนะครับ ก็ถ้า มอนเราตายเอ้ย ถ้าเราตายตรงช่วงนี้เราก็ชิปหายนะครับ ช่วงเฟสหนึ่งเฟสสองนี่ก็ แล้วแต่คุณเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ดูดพลังครับ นี่ครับทีมกายภาพกันยังเล่นได้อ่าแตกไปแล้วครับคาซึมะ โดน damage คีนะครับบอสจะมีการโอกาสติดคีด้วยนะครับระวังนะ ระวังดีๆนะมันติดคีง่ายนะครับบอสแต่ละตัว เฮ้อตัว damage หลักไปแล้วไม่นะ
美少女全
อ่าฮิรุ buff ไปครับ บอสจะตี ulti แรงแล้วป้าไปครับอืม
私いいことしない。
อ่าเหลือสิบนาทีครับต้องรอดนะครับ ไม่รอดนี่แตกนะครับอ่า เหลือ น้องไว้ น้องไลท์หรือน้องไว้นะครับอ่าก็วันนี้น่าจะ นี่ครับมันก็ค่อยยากไปทีละระดับนะครับแต่ถ้าเราเล่นยาก คุณมีโอกาส rank rank gold ได้ง่ายมากแต่ต้องทีมถึงนะ นี่คือสมมติฐานทีมอารีนานะครับก็ อารีนาก็ลง ลงประมาณนี้ ก็แต้มทองที่เราเห็นมานี่คือแต้มเราสะสมนะครับคือสะสมเยอะขนาดไหนแรงเราก็ขึ้น ตามที่เราสะสมมานั่นเอง อ่ะ คืออารีนาประมาณนี้ ก็ส่วนของรางวัลอารีนาผมจะแนะนำเป็นอาวุธทองก่อน นะครับเพราะอาวุธทองใช้เหรียญน้อย แล้วก็ไล่มาครับไล่มาคือเศษพวกนี้ครับ ถ้วยทองถ้วยเงินนี่สำคัญสุดแล้วก็ของอัปเกรดตัวละครนะครับ สำคัญสุดเลยส่วนอาวุธลุงก็สำคัญอยู่แต่ คุณต้อง มีเหรียญเยอะๆเพราะมันใช้ของเยอะนะครับ ใช้ของเยอะมากอ่ะ ที่อารีนาประมาณนี้นะครับก็ คลิปสั้นๆเกี่ยวกับอารีนาไกด์ อี พี นี้ อี พี ต่อไปเป็นไกด์ของการตีอาวุธแล้ว ก็ติดตามชมนะครับไว้เจอกัน ไกด์หน้านะทุกคนบายครับ